เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้กล่าวยกย่องเกมโต้กลับของวูฟว่าสร้างปัญหาให้กับเรือใบสีฟ้าได้มากจึงเป็นเรื่องสมควรแล้วที่พวกเขาจะเป็นฝ่ายกำชัย กวาร์ดิโอลาประสบกับความพ่ายแพ้เป็นเกมแรกในลีกซีซั่นนี้จนได้เมื่อแชมป์เก่าบุกมาแพ้วูฟแบบพลิกความคาดหมาย สองต่อหนึ่ง ที่สนามโมลินิวกราวเมื่อวันเสาร์ที่ สามสิบ กันยายน โดยนายใหญ่สเปนิชยอมรับว่าทีมหมาป่าสมควรได้สามแต้มเนื่องจากเล่นได้เหนือกว่าทีมของเขา ขอแสดงความยินดีกับวูฟด้วยพวกเขาสมควรชนะในวันนี้เรามีโอกาสแต่เรากระเสือกกระสนในการจัดการกับเกมโต้กลับของพวกเขาและพวกเขาเล่นกันได้ดีกวาร์ดิโอลาซึ่งถูกแบนห้ามคุมทีมข้างสนามเกมนี้เอ่ย เรายังเล่นได้ดีและมีเกมที่มั่นคงแต่ปัญหาคือตอนที่คู่แข่งเล่นกันได้เร็วกว่าและไวกว่าเราต้องยอมรับสิ่งนี้ เมื่อถามถึงอาการบาดเจ็บในทีมกวาร์ดิโอลาเอ่ยว่าแบร์นาโดซินวาใกล้กลับมาได้แล้วและจอห์นสโตนใกล้คืนสนามได้เช่นกันเราจะรอดูกันว่านักเตะกี่รายจะลงเล่นเกมแชมเปี้ยนลีกได้ สุดท้ายแล้วนายใหญ่เรือใบสีฟ้าเอ่ยถึงความปราชัยในเกมนี้กับนัดแพ้นิวคาสเซิลเมื่อกลางสัปดาห์ร่วงตกรอบสามถ้วยคาราบาวคัพว่ามันเป็นการแข่งขันที่แตกต่างกันกับนิวคาสเซิลเราเล่นได้ดีกว่าวันนี้มากและตอนนี้เราต้องมองถึงเกมต่อไป แฟนๆแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะขอบคุณค่ะ